ลุยกันเต็มที่ครับพี่น้องครับ สัตว์กัน แหบินกันอุตลุดครับมื้อนี้ ฝูงปลาเปลี่ยน ฝูงปลาเปลี่ยน กำลังแห่มาครับนับล้านตัว เอาเส้นข้ามแก่ขึ้นมาอีกแล้วครับ เต็มแหอะหยะอีกแล้ว โอ้โถเลียนลงไปหาเส้นข้ามก่อน <laughs> เสียนคำเสียนคำ เสียนคำเอาอีกแล้ว เขาคือเสียนคำ หลอดนี่ประมาณ10ตัวเนาะหลอดนี่ มันเป็นตัวน้อยๆครับมีตัวบักใหญ่บักใหญ่
7 เซนครับ7 เซน
โอ้โหพูดครับ3 ตัวโล เสียนคำ หมานต่อเนื่องครับ ฝูงปลาเปลี่ยนนับล้านตัวกำลังขึ้นมา <laughs> ฝูงปลาเปลี่ยนนับล้านตัวแห่ขึ้นมาลวงนาตาล โอ้
สุดท้ายก็หิวเขาระบาด
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นมากๆเลย ครั้งแรกของปี68ครับ ได้เจอสภาพแบบนี้ อลังการ ปลาซาน คุณนักเตะเข้าลงสนามเบิดสุดคนเลยครับ ลงหัดตัวสำรองครับ ลงเบิดครับพี่น้องครับ
ตัวสำรองยังอยู่บ่ได้
<laughs>
ลงเบิดเลย24 คน
นักเตะลงเบิดครับตัวสำรองก็ลงนำกันเบิดเลยครับพี่น้องเอ้ย ลงลุย ฟังนั่นเขาก็แนมเฮาเซี่ยวเซี่ยวเพื่อกัน <laughs> เฮ้ย เสียดแต้มคือไปแก่อยู่สูงเลย <laughs> อ้ายจำ เฮ้ยเสียนใจเสียนใจยังนี่ ปลาสนิทมา โอ้โถสาม เอา เกือบคุบไม่ทัน มันมาติดอยู่เทิง เสียใจครับ รอบนี้ได้3ตัวบักยอย แก่มากับสมยง <coughs> เอาอาจำ แล้วหมา อ้าวอันนี้ก็พอเพื่อนครับรอบ มาเป็นช่วงๆครับ ฝูงปลาเปลี่ยนนับล้านตัว จังบักสังครับ
ได้ลูกโป่งแล้วก็มาเมีย